รีวิวชุดหมีสีเทาเคอรี่ ชุดหมีของเราเป็นซิปทองเหลืองสองหัว เป็นแบบซิปซ่อน มีกระเป๋าหน้าอกทั้งสองด้าน กระเป๋ากางเกงด้านหน้าที่ลึกกว่าที่อื่น กระเป๋าข้างคาโก้แบบกล่อง เราใช้เป็นเมจิกเทปหรือตีนตุ๊กแกนะคะ เพื่อความสะดวกในการเปิดใช้ เอวด้านหลังเป็นแบบ smock ยืดเพิ่มได้อีก และยังมีกระเป๋าด้านหลังที่เปิดง่ายอีกสองด้าน หยิบใช้งานได้ง่ายมากเวอร์ ใครอยากได้ที่เสียบปากกาเราก็มีนะคะ เป็นที่เสียบปากกาพร้อมกระเป๋าจิ๋วด้านซ้าย ที่แขนเสื้อสามารถปรับความกระชับได้ แถบสะท้อนแสงเป็นแบบเกรดพรีเมียม ติดตั้งแต่ด้านหน้า หลัง ข้อแขนและที่ขาอีก สอง เส้น ผ้าที่ใช้เป็นผ้าโรมานอฟที่ใส่สบายระบายอากาศได้ดี มีตั้งแต่ไซส์ S S S ถึง ห้า เอ็กซ์ แอล รอบเอว ยี่สิบสี่ถึงสี่สิบเก้า นิ้ว รุ่นนี้การันตียอดขายสั่งผลิตกว่า เก้าร้อย ตัวส่งต่างประเทศ ไม่มั่นใจสามารถเข้ามาลองสินค้าที่หน้าโชว์รูมสำเพ็งสอง ฝั่งพระเจ้าตากสินได้ทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เก้านาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาใครอยากได้จิ้มตะกร้าหรือทักหาแอดมินได้เลยนะคะ หากสั่งไปแล้วใส่ไม่ได้เรามีบริการเปลี่ยนสินค้าไม่เกิน เจ็ด วัน แนะนำว่าให้ลูกค้าลองใส่ดูก่อน เพราะฉะนั้นอยากได้ชุดทำงาน ต้องใส่ Workwear นะคะ
ใส่แล้ว work work workwear Thailand ใส่เลย work work workwear Thailand.